สิ่งนี้ค่อยรักค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้อาวุโส และก็พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าที่วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ และพระเจ้าทรงนำให้ พวกเราทุกคนได้มาอยู่ร่วมกันที่นี่เพื่อจะถวายสรรเสริญนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ ในทุกสิ่งสารพัดนั้น พระเจ้าทรงเป็นผู้จัดเตรียม พระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานให้กับชีวิตเรา ตลอดปีที่ผ่านมานั้นไม่ว่าจะมีความทุกข์ยากลำบากอย่างไร มีพระพรมากมายของพระเจ้าก็ติดตามชีวิตของเรามากเท่านั้น ยิ่งที่ไหนมีความอ่อนแอฤทธิเดชของพระเจ้าก็ยิ่งเข้มแข็งขึ้นมากเท่านั้น ขอบพระคุณพระเจ้าที่ในวันนี้สดุดีบทที่ 23 ที่ข้าพเจ้า จะได้อ่านให้ฟังนะคะ ซีเพียงหยีจับซาเพียง พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียว ที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจค่ะ จากบทเพลงนี้ เป็นบทเพลงที่ใช้เนื้อร้องมาจากสดุดีบทที่ 23 นะคะ The Lord's my shepherd, I not want, he makes me down to lie. In pastures green he leadeth me, the quiet waters by. He leadeth me, he leadeth me, the quiet waters by. My soul he doth restore again, and me to walk doth make. Within the paths of righteousness, in for his own name's sake. Within the paths of righteousness, in for his own name's sake.
Yea, though I walk in this dark vale, yet will I fear no ill. For thou art with me, and thy rod and staff me comfort still. For thou art with me, and thy rod and staff me comfort still. Goodness and mercy, all my life shall surely follow me, and in God's house forevermore my dwelling place shall be. Oh, in God's house my dwelling place shall be.